มาเปิดเลยไม่เกลือหรอกหลุดเลดหลุดเลดไม่หลุดว่ะแชท ไม่ได้แชทเราต้องกดเซอร์เวลอีกตัวหนึ่งฮิปหายแล้วกูเฮ้ยผมจะเอาเซอร์เวลตัวหนึ่งโอ้โหมันเหนียวอะไรขนาดนี้วะเนี่ยเชี่ยออกอีกโอ้โหชิบหายแล้วมือทองเกินโอ้โห ผมดวงดีเกินไปว่ะยี่สิบกว่าโลแม่งแถมอีกตัวเนี่ยโอ้โหมือทองเกินไปว่ะอุ้ย โอ้โอ้โห อะไรวะเนี่ยโปรดดูแชทที่ไหนครับสวัสดี TikTok เลยครับผมตามสั่งเลยเซิร์ฟเวอร์ อี สอง แล้วถึง ซี หก Asta ซี หก โอ้ครบครบตามสั่งอยากได้เหยียนชิงหลุด rate ได้ซีว่าวูฟไม่ได้อยากได้ อี หนึ่ง แต่แถมแถมก็ไม่เป็นไรผมไม่ติดมีที่ไหนซอฟพิตตี้ออกกดอีกยี่สิบโลออกอีกสองตัวจะบ้าหรือเปล่าเนี่ยกดไปเก้าสิบโลสามทองนี่ มันต้องมาแล้วมือทอง <coughs> มาพี่รอบที่แล้วผมเปิดไว้ให้พี่ยังไงรอบนี้พี่เอาอีกแล้วอ่ะตั้งแต่รอบที่แล้วพี่ยังไม่บอกผมเลยนะว่าพี่รับควายไปแดกหญ้าที่หน้าบ้านไหมเขาจ่ายภาษีภรรยาเรียบร้อยครับผม ไม่เป็นไรพี่คาร่าพี่ยังได้อีกเยอะไม่ไม่ไม่ไหวพี่ล็อกซ้อนเลยนะพี่นะออกดีๆนะพ่อหนุ่มเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้าอ่ะซอฟพิตี้ออกเถอะอย่าลึกเลยยังลึกอยู่เจ็ดแปดเออ เจ็ดสิบห้าออกเลยไหมล่ะจบจบไปไปออกเลยไปอ่าโอเคไม่หลุดออกเร็วบ้างก็ได้นะบางทีน่ะนะไอ้ หกสิบแปดออกแล้วครับนอนเริ่มมาเริ่มมาโอ้ตายแล้วแปดสอง เฮ้ยเบิ้ลเบิ้ลทักทีเหอะขอร้องแบบเบิ้ลทักทีแบบหลุดก็ได้ให้ให้มันรู้ว่าแบบเบิ้ลมันมีอยู่จริงอ่ะเฮ้ยอ่านี่เจ็ดเจ็ดมันควรจะควรจะออกนะซอฟพิตตี้ควรจะออกแม่งควรจะแต่แม่งไม่ออกไงประเด็นโอเคเจ็ดแปดไม่หลุด เบิ้ลแล้วแชทผมบอกแล้วไงเท่ากับเราหลุดตัวเดียวนะแล้วตอนนี้เราได้มาหกตัวแล้วมั้งถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะใช่ตอนนี้เราได้มาหกตัวหลุดไปตัวเดียวได้เบิ้ลไปรอบหนึ่งอ่าอันนี้แปดสิบเอ็ดแล้วออกก็แหละไม่น่าละไม่น่าจะหลุดอ่ะเพราะว่ามันมันมันมาหกตัวไม่หลุดมันก็น่าจะไม่หลุดแล้วล่ะมันหลุดมาแค่รอบแรกมันก็คงไม่หลุดหรอกเนาะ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 หก มาตินไม่อยู่ไง <laughs> ขอบคุณพี่ลินสำหรับ donate หนึ่งพันบาทด้วยครับขอบคุณมากครับพี่แต่แต่หลุดนะพี่เบิ้ลไปเบิ้ลเบิ้ลหลุดมาเบิ้ลหลุดมาไม่เบิ้ลหลุดโอเคพี่ไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว Light Cone เราก็ได้เบิ้ลอีกพี่เชื่อผมมันคงออกเร็วแหละพี่เจ็ดเจ็ดเจ็ดสามเจ็ดสี่ก็ออกแหละพี่มันการันตีแปดสิบมึงรอให้เจ็ดสิบฝ่ายโอ้โหมาเกจะแดกอ่ะตรงพี่ตรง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 สักพักตรงเวลหกสิบแปดเฮ้ยนี่มันซอฟบิตี้แล้วมันทะลุอีกแล้วเนี่ยแถมให้กูเดี๋ยวนี้อ่าขอบคุณพี่ลินมากสำหรับสมัคร member สามพันครับพี่จริงๆผมเปิดให้พี่ค่อนข้างจะยับเลยนะพี่นะแต่แต่ขอบคุณมากสำหรับ member สามพันครับพี่ครับไม่หลุดแกมาโถ เนี่ยปุ๊บพี่กด สามพัน มาปุ๊บ สามพัน เด้งเข้าปุ๊บไม่หลุดเลยพี่อันนี้จังหวะดีพี่อันนี้เรียกจังหวะดีแต่ตอนตอนโดนหนึ่งพันอันนั้นจังหวะไม่ค่อยดีเท่าไหร่พี่เดี๋ยวผ่านมาเลยอันนี้จังหวะดีพี่ปั๊บปุ๊บเมมสามพันเด้งปุ๊บมาเลย Light Cone เลยพี่เอ้ยออกแล้วออกแล้วห้าเจ็ดเองออกเร็วแล้วเริ่มเริ่มเริ่มมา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 หลุดเลขคืออะไร ออกแล้วพี่ฮะผิดตู้เหรอเชี่ยแล้วเสือกออกตัวด้วยไปแล้วพี่ เหี้ยแล้วไม่เป็นไรถ้าหลุดเหล็กเขาไม่ด่ากูถ้าหลุดเหล็กเขาไม่ด่ากูไอ้เชี่ยไม่หลุด มือมือลั่นพี่มือลั่นโอ้ยออกเถอะออกแล้วก็เบิ้ลเถอะคืนเมื่อกี้หน่อยพี่ผมมือลั่นไงกูไหว้ล่ะ กูไหว้ล่ะ กูไหว้มึงล่ะมึงอย่าหลุดแล้วมึงออกสองอันมาเลย หลุดด้วย ยัดเปลี่ยนเร่งไปเลยเบิ้ลมาจบจบเบิ้ลเบิ้ลเบิ้ลไม่เบิ้ล หกสี่หกห้าหกหกหกเจ็ดหกแปดหกเก้าเจ็ดสิบมึงยังออกตั้งเจ็ดสิบถ้าเบิ้ลก็หลุดมา ไม่งั้นก็ไม่ต้องเบิ้ลโอเคนะหัวเรี่ยวหัวแรงเลยกูหกสี่หกห้าหกหกหกเจ็ดหกแปดยังจะเลือกอีกเหรอโอ้โห เออไม่หลุดขอบคุณครับสรุปผลประกอบการนะครับ Light Cone หลุดไปหนึ่งรอบเป็นของเหยียนชิงนะครับผม Silver Wolf หลุดไปหนึ่งรอบนะครับเป็นเจอผาดนะครับแล้วก็เสือกโง่ไปกดตู้ตัวละครซ้ำตอน อี หก แล้วยี่สิบโลแม่งก็ได้ อี เจ็ด ไปเลยพี่ลิน I'm so sorry พี่ มันลั่นจริงพี่มันลั่นจริงพี่